สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ หัวข้อนะคะให้ไพ่ยิปซีนะคะมาตามหารักแท้ให้กับเราซินะคะ ว่าความรักของเรานะคะ จะมีรักแท้เข้ามาบ้างไหมนะคะ หลังจากนะคะที่เพื่อนๆนะคะ อาจจะประสบพบเจอนะคะ กับความรักนะคะที่ไม่ค่อยสมหวังนะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงชาวราศีมีนนะคะ กวางจะนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เป็นสตอรี่นะคะความรักนะ แต่ถ้าเป็นรายเดือนนะคะ กวางจะนับแบบตะวันตกนะ เพื่อนๆสามารถนะคะดูสลับกันได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ และก็ผู้ติดตามใหม่นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ กวางได้จับไพ่นะคะ เป็นสถานการณ์โดยรวมขึ้นมาแล้วนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณนั้นนะคะเป็นแบบไหนนะคะสำหรับชาวมีนนะคะ อดีตของคุณนะคะกวางมองว่าคุณน่าจะต้องเจอความรักที่ไม่สมหวังเสียใจนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเคยคาดหวังนะกับใครบางคนเอาไว้นะคะ แล้วทุกอย่างนะคะ ก็จบด้วยการรอคอยนะคะ แล้วก็เป็นการห่างหายออกไปนะ คุณน่าจะใช้เวลานะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ในการเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ในการที่จะไว้อาลัยนะคะ ให้กับความทุกข์ระทมนะคะของคุณนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวในอดีตไปแล้วอะค่ะ ตอนนี้นะคะประสบการณ์ตรงนั้นนะคะ มันสอนอะไรนะทำให้เรานั้นนะคะ รู้สึกตาสว่าง รู้สึกมีจิตใจที่สว่างมากขึ้นนะคะ มันเหมือนว่าการที่คุณเดินออกมาจากความจมปลักตรงนั้นนะทำให้คุณนะคะ เจอแสงสว่างในวันนี้ นั่นอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณนะคะ อาจจะเจอรักที่ดีเข้ามาแล้วเดอะซันนะแต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ คุณยังอาจจะไม่ได้เจอใครสักคนนะคะ ที่เป็นแสงสว่างให้คุณนะ นั่นก็อาจจะหมายถึงว่าคุณนั้นนะคะกำลังเป็นแสงสว่างให้ตัวของคุณเอง คุณรู้สึกว่าคุณเลือกได้นะเนี่ย7ถ้วยเข้ามานะคะคุณมองว่านะคะชีวิตของคุณนะคะ ไม่จำเป็นนะต้องมีเป้าหมายนะคะ ในทิศทางของความรักอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในชีวิตคุณอนาคตเอ่ยนะคะ สิ่งที่คุณนะอยากจะทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นอาจจะหมายถึงว่าชาวมีนลัคนามีนนะคะ คุณมีอะไรนะคะ ดีๆ เข้ามาแทนที่นะคะ ในความรู้สึกเก่าๆที่คุณไม่สมหวังแล้วนะ ตอนนี้นะคะ โอเคนะกวางมองว่าชาวมีนลัคนามีนนะคะ คุณน่าจะเคยผ่านจุดบอดนะของความรู้สึกนะเรื่องของการรอคอยใครสักคนนะอย่างมีความหวังนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะ ยิ่งการรอคอยของเรานะ มันใช้เวลามากขึ้นกับการที่เราต้องคาดหวังนะคะ เพื่อที่จะได้ความรักจากคนคนหนึ่งมา มันทำให้วันนี้นะคะ คุณเริ่มชินนะคะกับการที่คุณนั้นอยู่คนเดียวเป็นนะเวลาจริงๆอะที่ช่วยเยียวยาหัวใจคุณนะ ส่วนคนที่ มีคนนะเดินเข้ามาเยียวยาในชีวิตแล้วมันเหมือนกับว่าคุณมีความสุขมากนะคะสี่ไม้เท้าและคุณก็อยากจะรักษานะคะความสุขตรงนี้ไว้แต่สิ่งที่กวางมองเห็นคือการกลับมาของคนในอดีตการกลับมานะคะของคนที่คุณเคยรักแต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณนะที่คุณเคยรักเขามันแปรเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพราะมันมีไพ่5เหรียญเข้ามานะคะตกอยู่ในตำแหน่งนะคะคนเก่าคนเดิมที่กลับมา เห็นไหมความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้นะเขาจะมองว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเส้นขนานอะประมาณนี้อาจจะด้วยแบบชาวราศีมีนนะคะตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รอเขาแล้วอะค่ะนะ ช่วงเวลาที่คุณเสียใจนะช่วงเวลาที่คุณโหยหาให้เขากลับมานะมันเหมือนกับว่าคุณเอาอารมณ์ตรงนั้นน่ะนะคะปล่อยวางไปแล้วนะคะหรือไว้อาลัยนะคะกับความรู้สึกที่เป็นทุกข์ตรงนั้นไปแล้วนะ นะมันก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณน่ะนะคะมันผ่านช่วงไว้อาลัยของความทุกข์นั้นไปแล้วนะความสุขของคุณนั้นนะคะมีเรื่องราวใหม่ๆนะที่เข้ามานะคะที่เป็นแสงสว่างให้คุณมากกว่านี้นะคะ สมหวังนะคะในการรอคอยนะให้ใครสักคนเดินกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะแต่ว่าการเดินกลับเข้ามาในชีวิต คุณเนี่ยเขาคนนั้นที่คุณเคยรักเขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกคุณเข้มแข็งคุณอยู่ได้คุณสตรองแล้วอะค่ะนะแต่เวลาที่เราโหยหาเขาต้องการเขาเขาอยู่ที่ไหนล่ะนะตรงนี้แหละการที่คุณได้อยู่คนเดียวนะคะในช่วงเวลาที่คุณมีความทุกข์เนี่ยเหตุตรงนี้แหละค่ะมันทำให้คุณนั้นกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะว่าคุณควรจะเลือกนะคะวางตัวยังไงนะเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุขโดยที่คุณไม่มีเขาและนั่นอาจจะหมายถึงว่าชาวมีนหลายคนนะคะคุณมีโอกาสได้สมหวังนะคะในเรื่องของความรักใหม่ๆเท่าที่กวางเห็นเนี่ยบางคนนะคะกับได้ในเรื่องของความรักใหม่ๆนะ บางทีนะคะอาจจะมีใครสักคนนะคะเข้ามานะคะเหมือนฉุดเราออกจากหลุมดำหลุมหนึ่งอะนะทำให้เรามีแสงสว่างอะนะบางคนกำลังจะแต่งงานนะชาวมีนบางคนอะนะสี่ไม้เท้าเข้ามานะคะจัสติสเข้ามานะคะบางคนจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนคนหนึ่งอย่างมีความสุขนะคะในขณะที่อีกคนหนึ่งที่คุณเคยรอเขานะเขาก็อาจจะหวนกลับมาแต่ความพยายาม ของเขานะคะ จะเป็นผลไหมสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะคะ ถ้าถามความรู้สึกมีนจริงๆอะตัวคุณยืนอยู่กับความจริงมากกว่าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณหลอกตัวเองมามากพอแล้วนะกับการรอคอยคนคนหนึ่งนะแล้ววันนี้การที่คุณอยู่กับความจริงบ้างนะขัดใจตัวเองบ้างเนี่ยมันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่คุณมีเขาตอนนั้นเสียอีกนะคะชาวมีนบางคนนะอาจจะยังแบบว่าไม่ได้มีใครเข้ามานะอาจจะหรือถ้ามีนะก็อาจจะมีในลักษณะแบบคนคุยเข้ามานะคะถ้าเป็นคนโสดกวางมองว่าคุณมีความสุขกับความสำเร็จในชีวิตของตัวเองก็ได้อะค่ะสำหรับคนคุยที่มีเข้ามาคุณรู้สึกว่ายังมีอนาคตอีกยาวไกลที่คุณมีโอกาสจะได้เลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองนะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากไปเปิดตำราเล่มเก่าความรักอะไรเก่าๆนะคะมาย้อนหลังเพื่อที่จะอ่านมันอะคุณรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์นะคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองอะนะคะฉะนั้นนะชาวมีนลัคนามีนนะคะ เหมือนจักรวาลนะเขาเหวี่ยงคนหลายคนนะคะให้คุณนั้นนะคะได้รังสรรค์ นะให้คุณนั้นสามารถเลือกได้แบบที่คุณต้องการใจที่คุณใฝ่ฝันนะคะหรือว่าคุณมีสเปคในฝันนะจักรวาลก็เหวี่ยงคนคนนั้นมาให้คุณนะฉะนั้นนะคะจักรวาลนะคะทำหน้าที่ ได้เป็นเพียงนะให้คุณสองคนนั้นนะคะได้สมพงษ์ได้เจอได้ คุยกันดิวกันคบกันนะคะแต่หลังจากนั้นว่าหน้าที่ของจักรวาลนะคะไม่ได้สามารถนะทำให้คุณสองคนนะคะเป็นคู่กันได้ที่ชัดเจนนะหมายถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆคนคุยที่เข้ามาเนี่ยนะ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นเนื้อคู่ของคุณทุกอย่างอยู่ที่การกระทำระหว่างคุณสองคนเท่านั้นค่ะ จักรวาลเพียงแค่เหวี่ยงนะ คนหลายๆรูปแบบนะให้คุณได้รังสรรค์ได้เลือกนะคะเท่านั้นเองในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นเองแต่เรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไม่มีใครลิขิตค่ะตัวของคุณนะกับคนที่คุณเลือกที่จะรักเนี่ยแหละนะเป็นคนที่ลิขิตกันเองนะคะความรู้สึกของคุณนะคะ เหมือนรักแรกพบอะหกถ้วยมันเข้ามานะคะ ในขณะคนเก่าเข้ามานะคะหาคุณนะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรักเคยรอเขาก็ทำให้คุณนั้นนะคะรู้สึกนึกถึงเรื่องเก่าๆนะคะส่วนคนใหม่ที่เข้ามานะคะพัวพันในเวลานี้นะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนรักแรกพบเลยอะประมาณนั้นนะคุณสองคนอาจจะมีแรงดึงดูดนะ กับคนคนหนึ่งมากเป็นพิเศษเหมือนแต่การเก่านะแต่การก่อนนะคะแต่ปางก่อนนะที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะส่วนพลังงานเก่าๆอะไรก็ตามที่ทิ้งคุณไปนะกวางมองว่ามันทำให้คุณย้อนรำลึกนะไปถึงอดีตแล้วคุณจะตอบตัวเองได้นะคะว่าคุณนั้นนะจะกลับไปคบเขานะคะหรือว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่คุณเลือกเองได้ดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือ energy ของชาวมีนลัคนามีนทีนี้นะกวางจะขออนุญาตนะคะ จับเป็นนะคะเรื่องราวในอดีตของชาวมีนดีกว่าอยากรู้ค่ะว่าอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรนะคะห้าถ้วยเข้ามาเห็นไหมมันมีบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่คุณผิดหวังเสียใจเห็นไหมร้องไห้นะคะเหมือนไม่สามารถที่จะรักใครได้อีกแล้วคุณอาจจะตอบตัวเองว่าถ้าคุณขาดเขาไปนะคะคุณไม่สามารถรักใครได้อีกแล้วนะคะแต่ในวันนี้นะเมื่อเวลาผ่านไปนะ สิ่งที่คุณบอกกับตัวเองว่าคุณไม่สามารถรักใครได้อีกแล้วมันจะกลายเป็นอดีตทันทีถ้าสมมติคุณเจอ แสงสว่างนะที่คุณรู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุขอะประมาณนี้ให้กับชีวิตนะคะหรือว่ามีคนใหม่เข้ามานะคะที่ทำให้คุณเข้ามารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะกับอดีตที่เราคิดว่าเรารักใครไม่ได้อีกแล้วจะมีคนนึงเดินเข้ามานะคะแล้วมาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นอะมันไม่เป็นความจริงเลยคุณสามารถที่จะมีรักดีๆให้กับตัวเองได้นะคะฉะนั้นรักตัวเองก่อนสินะรักตัวเองให้มากพอนะคะโอเคนะห้าถ้วยมาบอกอะไรคะมีนอดีตของคุณนะกวางจะจับเป็นเรื่องอดีตของคุณนะคะ อาจจะเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นก็ได้นะห้าถ้วยค่ะ มีไพ่9ถ้วยเข้ามาวันนี้คุณยิ้มได้อะ จากความเศร้าตอนนั้นน่ะนะคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากพอกลับกลายเป็นว่าวันนี้ชาวมีนคุณยิ้มได้ประมาณว่าคุณยิ้มรับกับความเศร้านะคะ ทุกอย่างนะคุณไม่เคยฝืนหัวใจตัวเองนะว่าเวลานี้คุณเศร้าก็คือเศร้านะแต่เพื่ออนาคตที่ดีกว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกพราวมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะฉะนั้นความเศร้าในอดีตนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะหรือแย่สำหรับคุณแต่ณปัจจุบันนี้คุณผ่านมาได้นะคะคุณถือว่าเป็นคนที่เก่งมากนะเราไม่ใช่คนเดียวนะบนโลกใบนี้เราไม่ได้โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้นะคะที่มีเรื่องความผิดหวังเสียใจนะเพื่อนร่วมโลกอีกหลายคนค่ะที่เขาไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะคะสิ่งใดก็ตามที่เป็นอดีตที่มันไม่สมหวังเราก็เดินหน้าต่อสินะคะเราไม่จำเป็นต้องจมปักให้ตัวเองเป็นทุกข์เลยขออีกใบหนึ่งค่ะมีน มีไพ่2เหรียญเข้ามานะคะคุณรู้สึกว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนั้นกว่าคุณจะผ่านมาได้อะมันยากเย็นแค่ไหนนะแต่เมื่อผ่านมาแล้วนะคะตัวคุณมีโอกาสนะคะได้เลือกสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองคุณเห็นไหมเนี่ยนะการที่คุณตัดสินใจเดินออกมาถึงมันจะขัดใจตัวเองบ้างนะทั้งที่ใจรักนะแต่ก็ต้องตัดสินใจที่เลือกที่จะรับความโศกเศร้านะความเสียใจนะเพื่อที่จะมาเยียวยาตัวเองนะวันนี้คุณกลายเป็นผู้ที่ยิ้มรับสิ่งใหม่ๆนะคะโอกาสใหม่ๆนะที่ดีนะกว่าอดีตที่คุณเคยรอบางคนนะคะเสียใจเรื่องความรักนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในชีวิตไม่สามารถทำงานทำการได้เลยนะก็จะอยู่กับความเศร้าประสิทธิภาพในการทำอะไรต่างๆของเราลดลงนะแต่เมื่อวันใดก็ตามนะคะที่เราผ่านจุดนั้นมาได้อะนะหรือมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาเราจะลืมเลือนเรื่องในอดีตไปเลยค่ะเราจะปล่อยวางได้กระทั่งแบบเราไม่มีความโกรธความแค้นเลยนะประมาณว่าต่อให้เขาเข้ามาอยู่ตรงหน้าเราแล้วยังไงอดีตก็แค่คนเคยรักกันแต่วันนี้เมื่อใดก็ตามนะคะที่คุณนะคะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้คุณจะวางเฉยอุเบกขาได้อะประมาณว่าเขาอยู่ตรงหน้าเราก็จะไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วอะค่ะจะเป็นลักษณะนี้นะอดีตของมีนนะคะทีนี้นะคะ The World เข้ามามันมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วอย่างที่กวางบอกนะบางคนนะคะอกหักมานะคะเป็นเวลานานนะแล้วพอมีความรักเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะมันกลายเป็นรักแท้ มันกลายเป็นความรักที่คุณแบบจะสละโสดอ่ะมันผ่านความเศร้ามาแล้วอ่ะอย่างที่บอกเนี่ยบางคนนะคะกำลังนะจะมีงานแต่งงานหรืองานมั่นหมายเข้ามาด้วยอ่ะThe World เข้ามานะคะบางคนอาจจะได้คู่ลักษณะคนที่อยู่ไกลนะคะออกไปอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันนะแต่อยู่กันแค่คนละมุมโลกเท่านั้นนะบางคนจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะมันเหมือนว่า ชีวิตของเราอ่ะนะคะจะดีขึ้นนะคะในเรื่องอนาคตความรัก The World มาบอกอะไรคะ The World ค่ะมีน อะไรกำลังจะเข้ามาคะ The World มีไพ่สองไม้เท้าเข้ามานะคะ ชาวมีนบางคนนะคะถ้า คุณไม่ได้อินดี้นะในเรื่องของความรักกวางมองว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะหรือ คุณกำลังมีแรงผลักดันนะ จากการที่คุณอยู่จุดเดิมนะคุณเคลื่อนย้ายตัวเองไปอยู่จุดใหม่คุณอาจจะเจอเนื้อคู่ของคุณนะคะในอนาคตและในรูปแบบความฝันที่คุณคิดไว้ด้วยคือคนในสเปคคนในฝันของเราเนี่ยจะเข้ามานะอีกใบซิแล้วก็มีไพ่ The Emperor เข้ามาบางคนนะคะ พอหลุดพ้นนะคะจากวิบากกรรมความรักนะที่คุณไม่สมหวังจากคนที่คุณเคยคาดหวังไว้อะได้มาแล้วคุณออกจากจุดนั้นมาแล้วกลับกลายเป็นว่าคุณมีชีวิตที่ดีกว่าตอนที่คุณมีเขาอีกคุณดูสิ เหมือนกับว่า เราได้รับพรจากจักรวาลอะนะทุกๆอย่างในชีวิตเรากลับดีขึ้นแฮะประมาณนี้นะมันเหมือนกับว่าความรักของเรานะคะช่วงที่เราแบบอาจจะมีวิบากนะกับเขาอยู่นะหรือว่าเขาเข้ามาสร้างวิบากกรรมให้เราพอคุณหลุดออกจากตรงนั้นได้เหมือนชีวิตคุณแบบ สดใสอะเป็น Emperor อะเหมือนจะทำอะไรคุณรู้สึกว่ามันสำเร็จหมดมันราบรื่นหมดนะคะแม้กระทั่งตอนนี้นะชาวมีนนะคะบางคนนะคะถ้าคุณดิวนะคะหรือคุยกับใครอยู่นะคะมันดีเกินคาดอะนะดีเกินความคาดหมายนะคุณอาจจะแค่อยากคุยนะกับเขาเฉยๆนะคะแต่มันมาไกลเกินกว่า นะที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้เห็นปะบางคนอ่ะเจอรักจริงๆรักแท้นะคะรักที่จะเข้ามานะคะเป็น คู่ชีวิตนะเป็นในเรื่องของงานแต่งงานเข้ามาชาวมีนลัคนามีนเท่าที่ดูคุณมีโอกาสที่จะแต่งงานสูงนะโอเคนะคะ อาจจะเป็นคู่นะ คู่ครองนะความรักครั้งใหม่นี่แหละนะแต่ก็เหมือนยังไงอะคบกันมานานก็จะมีเรื่องของงานวิวาห์กันเกิดขึ้นประมาณนี้นะคะโอเคนะคะทีนี้สิ่งดีๆของชาวมีน The Sun เข้ามาอะไรก็ดูราบรื่นไปหมดเนาะการเงินการงานแม้กระทั่งความรัก จบจากความผิดหวังในเรื่องของความรักชีวิตการเงินการงานดีขึ้นเฉยเลยแฮะนะแล้วคนที่เข้ามานะคะหาคุณนะในช่วงนี้นะเขาจะเป็นฝ่ายพยายามนะเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะมี5เหรียญ The Chariot เข้ามานะเป็นไพ่ตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามนะ อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยรักเนี่ยนะอาจจะมีการต่อกลับมานะคะในขณะที่คุณก็มีความรักดีๆนะคะความรักใหม่ๆเข้ามาแล้วเหมือนกันนะซึ่งจะเก่าจะใหม่นะที่เข้ามาตอนนี้ล้วนแล้วแต่พิสูจน์รักแท้ให้คุณนั้นนะคะตกลงปรงใจนะที่จะยอมรับในตัวเขานะคะเขาจะทำให้คุณภูมิใจอะชาวมีนลัคนามีน แต่สิ่งที่กวางจะเปิดนะคะกวางขอเปิดไพ่ The Chariot นะคะบางคนอาจจะได้คู่ในลักษณะแบบเป็นข้าราชการเข้ามานะทำงานในเครื่องแบบแบบนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าพูดถึงราศีนะคะคนคนนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มราศีกรกฎนะคะแต่จะเป็นราศีอะไรก็ได้นะเป็นต่างชาติก็ได้ค่ะ Chariot เนี่ยกวางขอไพ่ขยาย The Chariot หน่อยค่ะให้เขาคนนั้นนะคะมีลัคนามีน มีไพ่7ดาบเข้ามานะคะ พลังงานอะไรนะคะที่เคยทำคุณเสียใจคุณก็ต้องระวังนะ อันนี้นะคะต้องระวังให้ดีนะ5ดาบเข้ามานะคะขออีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่สามไม้เท้าเข้ามาอ่ะมาดูทั้งเก่าทั้งใหม่เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ คนที่กลับมานะคะเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณก็มีนะเจ็ดดาบเข้ามานะคะถ้าเป็นพลังงานใหม่นะเขาอาจจะแอบชอบคุณมานานนะแล้วทีนี้นะคะตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าพยายามมากๆที่จะพิสูจน์รักแท้ให้คุณเห็นนะจนอาจจะกลายเป็นความท้อแท้ สิ้นหวังของเขาเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนี้ชาวมีนนะคะคุณมักจะ ใช้ นะโจทย์ยากไปหน่อยนะกับการที่จะให้เขาพิสูจน์รักแท้เนี่ยนะประมาณนี้เขารอคอยคำตอบจากคุณอยู่ค่ะสามไม้เท้าเขาบอกว่า คุณมีใจให้เขาไหม นะคะถ้าคุณไม่มีใจให้เขานะคะคุณก็อย่าโกหกเขาว่าขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็หายวักไปเลยนะมีนะอาจจะมีคนหลายคนนะเข้ามานะคุยกับคุณนะคะแต่จะมีบุคคลนะที่คุณอาจจะกำลังทำเขาอกหักก็ได้นะชาวมีนเพราะอะไรเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขานะพลังงานนี้อาจจะเป็นคน ที่คุณเคยรักเขานะคะแต่วันนี้นะคะอาจจะเป็นตาคุณบ้างนะคะที่คุณไม่แคร์เขาบ้างอะ ประมาณนี้นะคุณให้เขาพยายามทำเพื่อคุณบ้าง นะคะเพื่อสอนบทเรียนให้เขารู้ว่าจากวันนั้นนะคะคุณรู้สึกยังไงนะคะกับการที่คุณนั้นไม่ได้รับความสนใจจากเขาแล้ววันนี้นะคะกลับกลายเป็นชาวราศีมีนนะคะที่คุณนั้นกำลังจะส่งต่อความไม่แคร์เขาให้เขาได้รับรู้บ้างอะตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าการที่ ความรู้สึกนะความรู้สึกของคนที่ไม่ถูกแคร์นั้นเป็นยังไง พลังงานนี้จะเป็นคนเก่าก็ได้ถ้าเป็นคนใหม่ก็หมายถึงว่าเขาพยายามมากเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณอะจนเขามองไม่ออกเลยอะค่ะว่าเขาจะสมหวังนะคะในความรักครั้งนี้กับคุณไหมอะนะชาวมีนจ๋า โอเคนะคะ หรือถ้าเป็นคู่ที่แบบคบกันมานานแล้วนะกวางมองว่าเขากลัวว่าเขาจะเสียคุณไปนะชาวราศีมีนนะคะเขากลัวว่านะคะ ความสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณกับเขานะคะเขาเองอ่ะเขามองนะตัวที่ตัวเขาเองตลอดว่าเขามีจุดบกพร่องอะไรไหมที่ดูแลคุณไม่ดีอ่ะนะแล้วเขาก็ไม่อยากเสียคุณไปอะค่ะ แสดงว่าเขาแคร์คุณมากนะถ้าสมมติว่าเขามีเรื่องที่คิดมากนะคะมีความกลัวเข้ามานะก็แสดงว่าเขาแคร์คุณมากเลยช่วงนี้นะชาวมีลัคนามีนะคะคุณจะได้ความรักนะคะในแบบที่คุณต้องการนะแต่ถ้าเป็นคนคุยนะคะคุณก็ต้องแบบชัดเจนกับเขาไปเลยนะถ้าคุณไม่ชอบเขานะคะก็อย่านะ จะเรียกว่าใช้วิธีถนอมน้ำใจเหรอบอกว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่เมื่อวานนี้แล้วคุณหายไปเลยแบบนี้ก็ไม่โอเคนะกวางมองว่าถ้าแบบเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเราพูดกันตรงๆดีกว่านะคะ มันจะเราเองก็เคยผ่านจุดนั้นมานะที่แบบเราโดนปฏิเสธนะคะโดนเทในเรื่องของความรักอย่างเงี้ยฉะนั้นอ่ะเอาใจเขามาใส่ใจเราเหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนนะคะบอกกับเขาตรงๆถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่พร้อมนะคะที่จะเปิดใจให้เขาได้เต็มที่นะมีน โอเคค่ะทีนี้นะคะความรู้สึกของมีนคือ6ถ้วย มาดูไพ่6ถ้วยกัน6ถ้วยนี้มาบอกอะไรคะ ช่วงนี้มีแต่ผู้ให้เข้ามาหาคุณนะมีน6ถ้วยมาบอกอะไรคะชาวมีนลัคนามีน มีไพ่ Temperance เข้ามานะคะ มีคนเข้ามานะคะ เติมเต็มคุณ มีคนเข้ามาเยียวยารักษาใจคุณนะ ทำให้อดีตของคุณที่คุณเคยเจ็บปวดนั้นนะคะ มันเลอะเลือนไปแล้วนะ ถึงแม้ว่าคุณจำได้ คุณก็ไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งนั้นแล้วอาจารย์มีนจ๋า อัศวินทุเอ้ย โทษที อัศวินเหรียญเข้ามานะ คุณอาจจะดีลกับคน ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ เพราะว่าคุณได้รับการเยียวยาด้วยความจริงใจ คุณได้รับการเยียวยานะจากเขาคนนั้นนะที่เข้ามารักษาใจคุณนะคะ เขาได้พิสูจน์รักแท้ให้คุณเห็นด้วยความซื่อสัตย์เห็นไหมอัศวินเหรียญน่ะนะเขาสามารถนะคะที่จะอยู่ในเวลาของคุณได้ เขาสามารถนะคะที่จะตอบโจทย์นะคะ ความรักครั้งนี้ให้กับชาวมีนลัคนามีนได้อะ มันทำให้คุณเริ่มมั่นใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะน่าจะเป็นคนคุยของคน น่าจะเป็นคนคุยคนหนึ่งนะคะ ที่คุณเลือกนะที่จะสานความสัมพันธ์ไปกับเขาส่วนคนนะคะ ที่คุณไม่ได้เลือกนะก็จะต้องมีบ้างละใครสักคนที่อกหักจากมีนอะ โอเคนะคะ จบแล้วนะจ๊ะสำหรับความรักนะคะ ความสัมพันธ์นะของคุณอาทีนี้นะคะ เดี๋ยวกวางมาดูในรูปแบบรักแท้ให้กับคุณสิ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะว่ากว่าที่คุณจะเจอรักแท้เนี่ยนะคะ คุณต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ แล้วคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณนะคะ ในเร็วๆนี้ไหมจะเป็นใครคนไหนนะที่มีเค้าโครงนะคะ ในเรื่องราวนะคะ ตามที่ไพ่นะคะ ตามหารักแท้ให้คุณบ้างนะกวางขอ5ใบให้กับมีนค่ะ รักแท้ของคุณค่ะ มีไพ่ The Empress เข้ามา ว้าว คนคนนี้นะคะ The Empress เขาจะเป็นคนที่อุปถัมภ์คุณอะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ขาดอะไรเลยนะในสิ่งที่เขากำลังจะมอบให้ เขาจะเป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่จะทำหน้าที่ในฐานะคู่ชีวิตในฐานะรักแท้นะเพื่อที่จะให้คุณนั้นพอใจที่สุด เขาเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าเขาสามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขที่สุด จะสามารถทำให้คุณนั้นนะคะ ลืมเรื่องราวในอดีตที่มันเป็นปมฝังใจนะ เป็นความทุกข์นะคะ ให้คุณนั้นนะคะ กลับมามองที่ปัจจุบันมองที่เขาคนเดียวนะ ว่าเขาเนี่ยนะสามารถนะคะจะทำทุกอย่างนะคะ ดูแลคุณได้ในแบบที่คุณต้องการเลยเป็นคนในฝันของคุณด้วย3ถ้วยเข้ามา เขาอยากแต่งงานกับคุณจังเลยอะเห็นไหมบางคนนะคะ กวางมองว่าอาจจะได้เจอนะคะ ในลักษณะแบบ มาเร็วหรือมาช้าไม่รู้นะ แต่มันเหมือนกับว่าความรู้สึกอะนะที่เขามีคุณอะมันดีต่อใจเขา และเขารู้สึกแบบว่ามั่นใจในทันทีเลยว่าคุณคือคู่ชีวิตของเขาอะค่ะ ประมาณว่าแว็บแรกที่ได้เจอก็รู้เลยว่าเธอคือรักแท้ประมาณนี้อ่ะไปต่อซิชาวมีน มีไพ่ The Emperor เข้ามาเดี๋ยวก่อนนะ The Emperor เข้ามามาพร้อม The Empress แสดงว่าคุณจะเจอรักแท้ในรูปแบบที่ทำให้คุณมีความสุข ในรูปแบบที่คุณไม่จำเป็นต้องรออะไรนานๆนะคะ บางทีกาลเวลาไม่ได้พิสูจน์นะ แต่การกระทำทุกอย่างนะคะมันพิสูจน์ได้นะว่าเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณมีความสุขมากแค่ไหน แล้วเขาก็ทำแบบนั้นนะคะ ให้กับคุณอย่างสม่ำเสมอ กว่าคุณจะเจอคนคนนี้นะชาวมีนกวางมองว่าคุณต้องเสียสละ อะไรหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของความรู้สึกในอดีตที่ผ่านมาทั้งความไม่สมหวังบ้างล่ะนะคะในความรักทั้งการโดนทำร้ายจิตใจบ้างล่ะนะคะแต่วันนี้ไพ่บอกว่ามันจะถึงเวลาของคุณแล้วนะคนคนนั้นเข้ามาจะทำให้คุณรู้เลยว่าเขาคือคู่ที่แท้จริง เขาจะไม่ปล่อยให้คุณรออะไรเลยค่ะมีน เขาจะชัดเจนกับคุณโดยทันทีทันใด กวางขออีก2ใบซิมีน แล้วก็มีไพ่6เหรียญเข้ามาเขาจะเป็นผู้ให้คุณเสมอประมาณนี้เขาจะเข้ามาเป็นผู้ให้ก่อนเสมอเขาจะเป็นผู้ที่เข้ามานะคะแล้วก็พิสูจน์รักแท้ให้กับคุณเสมอเสมอต้นเสมอปลายด้วยนะ ประมาณว่าคุณไม่จำเป็นต้องให้อะไรเขาหรอกนะเขาจะเป็นผู้ให้คุณเขาแค่ต้องการให้คุณยอมรับนะคะว่าเขามาหาคุณเนี่ยเขารักคุณด้วยใจจริงนะ ไม่เหมือนกับก่อนๆที่ผ่านมาค่ะ6เหรียญคือเป็นผู้ให้อ่ะคือเป็นผู้ที่เสนอ สิ่งดีๆให้กับคุณหวังดีกับคุณประมาณนี้เลยอ่ะหรือคุณอาจจะได้มีการเซอร์ไพรส์โดนขอแต่งงานก็ได้นะ โอเคค่ะอีกใบหนึ่งค่ะมีไพ่4ดาบเข้ามาบางทีเขาก็กลัว เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทไปเนี่ยนะคะคุณจะยอมรับ ในสิ่งที่เขากำลังพิสูจน์ให้คุณเห็นไหมนะแต่สิ่งที่เขาทำมานะคะไม่ว่า จะเป็นการลงทุนเสี่ยงด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาเองก็ไม่ได้เผื่อใจไว้นะว่าผลลัพธ์ที่คุณจะตอบตกลงเขาเนี่ยนะคะคุณจะตกลงหรือไม่ตกลงนะคะ มันเหมือนกับว่าเขามองข้ามไปเลยอ่ะเขาเพียงแค่รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยเขาจะทำมันให้ดีที่สุด จนกว่าคุณจะยอมรับนะคะในสิ่งที่ตัวเขาทำว่าเขาอ่ะสามารถให้รักแท้มาเติมเต็มให้คุณได้ในแบบที่คุณไม่เคยมีนะ นะคะเขาไม่เคยเผื่อใจเลยนะเท่าที่ดูอะแม้แต่เสี่ยงนะเสี่ยงที่จะเจ็บนะคะเสี่ยงที่จะรอนะคะให้คุณนั้นนะคะมีคำตอบที่ชัดเจนกับเขาเขาก็ยอมนะเนี่ยสี่ดาบแต่ปัจจุบันนี้เขาแค่ว่าจะทำยังไงให้คุณมีความสุขมากที่สุด เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณนะเขาแค่ต้องการให้คุณยอมรับนะคะในสิ่งที่เขาทำเท่านั้นเองนะกวางขอบทสรุปค่ะ บทสรุป3ใบค่ะให้มีลัคนามีน มีไพ่9ดาบเข้ามานะคะคุณกลัวนะชาวมีน9ดาบคุณยังมีตกตะกอนความคิดมากนะคะ The Strength เข้ามา อีกใบหนึ่งค่ะแล้วก็มีไพ่เด็กถ้วยเข้ามาอ่ะกวางขออีกใบหนึ่งเนาะแล้วก็มีไพ่ราชาถ้วยเข้ามา ในเมนี้นะคะบทสรุปนะคะอาจจะเป็นเรื่องของคน ที่คุณเคยรักกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ใช่ไหมและทีนี้นะคะสิ่งที่คุณกลัวคุณกลัวว่าเขาจะเข้ามาทำอะไรนะทำให้คุณรู้สึกแบบอ่อนไหวหวั่นไหวใจอ่อนไหมนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วนะคะชาวมีนนะคะคุณจะมองเลือกที่จะมองความจริงมากกว่านะถ้าเขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกดดันนะกวางมองว่าคุณจะหนีจากความสัมพันธ์นี้นะ ประมาณนี้นะทีนี้เด็กถ้วยเข้ามานะคะราชาถ้วยเข้ามาเห็นปะมันเป็นความกลัวทั้งเก่าใหม่ที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้เลยชาวมีนสำหรับคนเก่าที่เข้ามานะคะพัวพันสำหรับคุณตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าการพิสูจน์นะคะของคนที่กลับมามันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถลืมเรื่องราวในอดีตนะคะที่เขาทำกับคุณไว้ได้เลยนะส่วนคนใหม่ที่เข้ามานะคะคุณรู้สึกว่าความพยายามของเขานะคุณก็เห็นนะแต่คุณก็ยังมีความกลัวอยู่นะคะในจิตใต้สำนึกคือคุณกลัวว่า มันจะเป็นช่วงแรกๆที่เขาทำดีกับเราไหมนะคะคุณกลัวว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะไปกันไม่สุดนะคะในเส้นทางของความรักอ่ะคือคุณยังมีความกลัวในการเริ่มต้นใหม่อยู่บ้างนะเพราะว่ามันมีความระแวงนะคะในสิ่งที่คุณเคยเสียไปแล้วอะนะคุณกลัวว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าฉะนั้นพลังงานตอนนี้เหมือนกับว่ามีนคุณยังไม่ไว้ใจทั้งเก่าทั้งใหม่เลยก็ได้อะ แต่คุณจะหันเหนะคะ ไปหานะหรือว่าอยากจะให้โอกาสกับคนที่เขาไม่เคยทำคุณเสียใจเลยอะเท่าที่ดูอะแต่ถามว่าก็อาจจะต้องใช้พยายามอีกนิดนึงนะกว่าคุณนั้นจะยอมรับนะคะในสิ่งที่เขาทำเหมือนกับว่าชาวมีนคุณก็เริ่มจะยอมรับเขาแล้วล่ะในช่วงนี้นะคะ ชาวมีนบางคนนะอาจจะเจอแบบว่าพลังงานนะคะคนเก่าคนเคยรักนะพยายามที่จะเข้ามาคุณกลัวว่ามันจะเป็นการแทรกแซงนะคะความสัมพันธ์นะคะกับคนที่คุณเลือกอยู่ โอเคนะคะฉะนั้นนะคะก็ค่อยๆดูกันไปนะสำหรับไพ่ยิปซีนะคะตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีอันนี้คือEP ที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในต่อคลิปต่อๆไปนะ EP ที่2นะคะว่ารักแท้ของมีนนะคะจะสิ้นสุดลงนะคะแบบไหนนะจะเป็นรักแท้แบบไหนนะคะที่เข้ามาทำให้คุณแฮปปี้นะตลอดชีวิตขอบคุณแม่นะคะคลิปของกวางนะคะในการตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีก็จะอยู่เคียงข้างคุณนะ จนกว่าคุณจะพบเจอนะรักที่ดีนะสำหรับตัวคุณนั่นแหละนะคะขอบคุณมากๆนะคะไว้โอกาสหน้านะเราไปเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย